นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมสัมผัสความพลิ้วไหว กับแม่เสือสาวอัมพวา ที่จะมาท้ารักให้ถึงใจ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปร่วมวัดใจได้ณบัดนี้
จ้องมองกันอยู่ได้คงใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิแค่ผู้หญิงร่างกายก็อ่อนแอแต่ใจที่แน่จริงอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรารักกันมา เรารักกันมา เอามาเอามาเอามา เจอเราเป็นต้องแซวว่าแจ๋ววันน่าลุ้นจริงหรือคะท่านคุณกลัวคุณจะคลางอิงอยากลองก็บอกเลยเปิดเผยที่แน่จริงอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรารักกันมา เรารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้าซื้อปืนไว ใจต้องเด็ดทำมัวแต่อ่านก็ละเม็ดเสร็จคนอื่นเขานะ อย่าคอยมองจ้องกันเรียกฉันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่ดูพี่จ้องฉันนะพี่นั้นทำเกรงกริ่งอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรารักกันมา เรารักกันมา เอามาเอามาเอามา อย่าคอยมองจ้องกันเกลียดฉันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่ดูพี่จ้องฉันนะพี่นั้นทำเกรงกริ่งอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมาเรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา แน่จริงเรามารักกันมา
โอ้โห อัมพวันวิทยาลัยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เซ็กซี่ด้วยอ่ะ
อยู่ๆก็มาท้ารักเราซะอย่างนั้นแหละโอ้ดูไม่ธรรมดาทีเดียววันนี้
เซ็กซี่ด้วย อ๋อโห ปกติไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เลยอ่ะ
ค่ะใช่แล้ว
ชอบไหม
ก็รู้สึกดีนะคะก็ท้าทายความสามารถตัวเองดีค่ะ
มั่นใจไหมคะ ในรอบนี้
มีความมั่นใจนะคะคือเต็มที่กับความสามารถที่แสดงให้ทุกท่านเห็นรวมไปถึงท่านคณะกรรมการด้วยค่ะ
ให้ขอกำลังใจแฟนๆ วันนี้ผมมาเชียร์น้องปิ๊กเต็มเลยค่ะ
ครับ
ก็อยากจะให้ท่านคณะกรรมการเก็บพวกเราทุกคนไว้พิจารณาด้วยนะคะสำหรับบทเพลงนี้
โอ้ หวานจริงๆเนาะ
และก็อยากจะขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนด้วยนะคะ
ครับ
ปิ๊กต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
แล้วเราก็ขอบคุณโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอเชิญโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์นะคะ
ครับ
แล้วก็มัธยมด่านขุนทดนะคะ ขึ้นบนเวทีเลยค่ะ